ใช่
เฮ้ยมากูเนี่ยทำ quest เสร็จไอ้เหี้ยปั๊มตรงเนี้ยแหละ เอาวะเอาวะเอาวะ ขอ map ดีๆอะ
นี่ไง
นี่ไงล่ะแบบดีๆที่มีให้เธอ
มันขึ้นชาติเฮีย
มียันไซส์ดีเลย
ดีดี
ยันไซส์ดีคุณ
โบ๊ะบะชิบหายเลย
เอฟเฟกต์แม่งโคตรดัง
ของกูเบานะ โอ้ยบุกเว้ย
เบาหรือเบาเบาหรือเบา
เนี่ยจังหวะนี้อะพี่หมีไปแล้วขับเรือ ยึดฮอไม่ทันในเฮีย อ้าวไม่ขับ
ให้กูขับคนเดียว
เพื่อนขับ
ใครมาขับชนกูว่า
ไปไหนเนี่ย
โอ้ยรถเจอเรือเจอเบิด ลง ว่ายน้ำบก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 บ
โว้ว
เหนื่อยนะโบ๊ท
เนาะ
อุ้ย
พังปืนมาแล้วใช่ไหมเอกูกูกูยิง
พังละ
support ให้อยู่จากเรือ ยิง support จากเรืออยู่
มีบนเขาอะ เอ๊ะมันต้องเล็ง อะไรวะเนี่ย ไม่มีย้อยเลยอะปืนนี้ ระยะกี่เมตรวะเนี่ยปืน
มันไม่เห็นนะมันไม่เห็นผมวะเนี่ย
เอมี่
เออ พี่ไม่ได้เอาบีคอนมาว่ะ
มันเห็นใช่ไหมว่ากูอยู่ไหนอ่ะ
ลืม
ไม่มีใครเห็นกูเงียบไว้
ตรงนั้นนะนะ
มีจิ๊บ
ไม่มีใครเห็นกู ตรงนี้แหละใครจะยึดยึดเดี๋ยวผมเฝ้าให้
อืม ยิงไม่ตาย
ทำมือว่าตัวเราทำมือว่าเราทำมือว่า น้องมันจีนไม่ใช่เหรอ ไอ้เรื่องทำกันแล้ว
เดี๋ยวคนบนเสาอยู่เอาเลยจัดการเลย
เฮ้ย อันนี้ก็มัน แปดไล่
กูกำลัง ตอนตอนเรือตอนคนอยู่ที่ตอน
แปดโดนแปดโดนข้างหน้า
กูดำน้ำอยู่ไม่มีใครเห็นกู
โอ้ยรถ
เหี้ย
โอ้ย
กูเห็นเลยมันโดนโดนที่โดนทับต่อหน้าเลย
มันไต่แล้วมาทับไปเลยอะ
เออยังไม่ไต่แล้วตอนตอนแรกมันมันล่วงมาแล้วด้วยนะ มันแบบรถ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 มันตกมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็กลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ไอ้กูแบนเป็นทอมเลย แบนเป็นทอมแอนเจลี่เลยเอาหมอตาย เปลี่ยนไปในนี่ก่อน ดีคอน
เอ้า สองคนแล้ว เอ้าสองหัว
เอ้ยวิ่งเข้าซ้าย กันด้วยโอ้ยคุ้มกันด้วย
ยิงอยู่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 เขาอยู่เขาเขาเขายิงใส่ซ้ายอยู่เนี่ย
มีคนยิงจากขวามาโอ้ยข้างหลัง เอาไม่หมีเลยหมีเอาไม่ใช่หมีนี่หว่า
นะ มีอยู่นี่
ใครก็ไม่รู้ใครมันชื่อซีซัส
ซีซาร์เนี่ยซีซาร์รู้เห็นซีซาร์ซีซาร์
ซีซัส
พี่ผมพี่ผมพี่ผม
ซีซัสล่วงมาแล้ว
ซีซาร์อันนี้ เนี่ย เนี่ยอัดอัดคลิปดิซีซาร์ อย่าซีซาร์เนี่ย
มีคนกำลังวิ่งเข้าซ้าย
ซีซาร์ไอ้น้อง เปิดใหม่ดิเฮ้ยซีซาร์เหรอเปิดใหม่ดิซีซาร์
ผมไม่มีหมอ เอ๊ะอย่าได้ละ ไม่มีคนยิงอยู่ตรงบีคอนอ่ะ
เออ กูเอาสไนมาแล้วกูต้องมาบูข้างหน้าไอ้สัตว์
กูไปช่วยหมี มึงตายเพื่อน
ไม่ต้อง ให้กูตายเถอะกูจะเปลี่ยนปืนละไอ้เหี้ยกูเคลียร์บนเขาไว้แล้ว
กูสิบสองตัวสิบสามตัว หกตัวตายได้เบส ไม่จะได้เสร็จ
เฮ้ยสวนหมด เฮ้ยหมด โอ้โหใคร <coughs> รถถังพุ่งว่าแล้วโอ้ อืม วิ่งมาในโซนเราได้ไงวะไม่ตายอ่ะ
เขาวิ่งแบบแบบได้
มันวิ่งยิงเพื่อนมันว่าเล่นเลยนะวิ่งแบบ
อุ้ยเฮียเฮ้ยตัวมึงเอียงอยู่นะมึงยิงโดนกูได้ไงอ่ะไอ้พวกแต้มสี่หมื่นมันยาอ่อนชุบดีหมอ
ไปบนเขายิง บีเอ่อบีสองยิง
เอ๊ะทำไมกูได้แต่ support วะกูไม่ได้คิวบ้างเลยวะ
โอ้กลางลมไม่ทัน
ไอ้ในรูเต็มเลยในรูเต็มเลย โดนล้าน โอ้ย
ไม่รู้อ่ะ
แมวลายโดนแมวลายหมอขอบคุณครับหมอ
โล่งโล่งทางโล่งเอาปืนโล่ง
รถถังรถถัง
เออเออเออเชี่ยแม่ง
มากันแล้วเคลียร์เลย
มีตัวมีมี snipe ข้างบน
โอ้ย
snipe
ยิง
สองคันสองคัน
ข้างบน snipe
ไม่โดน
สองคันรถถังสองคัน
มี snipe ข้างบนสองตัว snipe ข้างบนสองตัว snipe ข้างบนสองตัวต้องเกิดวะ
วิ่งวิ่งไปบีวิ่งไปบีหนึ่งแล้วนะสองตัว
กูไปงัด
เพื่อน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 ขี่ด้วยขี่ด้วยโอ้ยสัตว์ไม่กูขี่
เออรถถังฉันเจอแทงเพื่อนจัดการด้วยแทงคือแทงคือ
ตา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 มาละ
แทงแทงว่ะแทงแทงเดียมีโกโอ้โหโอ้โห
Yes sir.
โอ้ยอยู่ไหนวะมองไม่เห็นไอ้รถถังหลบหลบหลบไปนู่นละ
ขอแทกไปยิง snipe ให้เยอะ
รถถังมันซิ่งไปซีหนึ่งแล้วไปซีหนึ่งแล้ว
หัวแตกสองหัวแตกสามหัวแตกไอ้บีข้อข้างบนนั้นอ่ะบีข้ออยู่ข้างบนนั้น
พี่เนียนอยู่พี่เนียน
ระเบิดมาใช่น้อง
โอ้ยไอ้นี่มันเห็นได้ไงวะไอ้นี่ไอ้นี่มันเห็นได้ไงวะ
อืม สวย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 
วิ่งเจาะจงมาเลยพี่โดนแฮกเหรอวะทำไมนะหลายรอบแล้วนะจ๊ะสองรอบแล้วนะวิ่งวิ่งมาเจาะจงเนี่ยน่าจะมองเห็นแหละเขามี vision วิเศษว่ะ เออจี๊บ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 
โอ้ย ลงไปแล้วเหรอ หนึ่งโดนได้ไง หนึ่งโดนได้ไง อุ้ยหลัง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 
เฮ้ยปืนนี้ยิงไม่โดน
ว่าหนีกูมาที่เลย มาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็มเลยหนึ่งมาเต็มเลยหนึ่งมาเต็มเลย
โอ้ เอ้ยอือหือยิงไม่ตาย เออ <laughs> โถกว่าจะยิงโดนปืนโคตรดีด เฮ้ยใครโดดลงมา ใครลอยลงมา เฮ้ยมีคนกำลังอ้อมไปดีหนึ่งไปบีหนึ่ง
มันมดมดกันมาเต็มเลย มันเห็นว่ามีเขาเฝ้าข้างบนอยู่มันเลยมันเลยมันเลยหนีลงไปข้างล่างเลย เนี่ย
โอ้โหอยู่ซ้ายบานเลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อ่า
ไม่มีหมอมาช่วยกูเลยเหรอวะ ไม่มีหมอยืนอยู่ตรงนั้นอะหมอหายไปแล้ว
แม่ปืนไม่ได้แต่งให้สไนถือ กลับไปใช้ปืนเดิม
มันสั่งเรามาแล้วสั่งเรามาแล้วไอ้เหี้ยมันไต่ขึ้นตึกไปแล้วสั่ง
มันมีปืนใหญ่เหรอ เอ้ยไอ้นี้ติดลม
เฮ้ยวับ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 เฮ้ยวับ นะวับ มีคนอยู่ในไซต์อะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยเพื่อน
โอ้ยนิ่งๆหน่อยสิยิงไม่โดน โอเค
ไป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  ชนกูขึ้นมาแล้วกูก็ไปด้วย
ตอนนี้ยิงได้น้อยจัด ไม่ได้แต่งปืนระยะไกลมา
แล้วมึงขับดีๆดิรถอ่ะ
รอด้วยรอด้วย
เอ๊ะใครได้มาขับคันนี้ในอยเดี๋ยวรถถังอะ ซีซาร์กำลังขับรถมา ซีซาร์ขับคันนี้มาซีซาร์อ่ะ
เฮ้ยใครโดดใครโดดล่มใครโดดล่ม
กี่คันเนี่ยเอามากี่คันเนี่ย หลัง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 
รอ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 
รถถังเหยียบเข้ามาหน้าหน่อยดิ
รอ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 
แล้วมึงเอาออกหน่อยกูจะเข้า
ไอ้สกอย
ถอยไปหน่อย
ไอ้สกอยมันเข้ามาเอง
เออดันดันมันเข้ามา
ไอ้รถปิดปิดประตูไม่ได้ เอารถเข้าไป
ดันมาดันมา
เอารถเข้าไป เออ
เอออย่างเงี้ย
แม่ก็ขับเอง
โอ้ยเหี้ย
ซ่อมด้วยซ่อมด้วย engineer ซ่อมซ่อมหน่อย engineer
ขี่คนเนี่ย
ฮะ
ใคร engineer ซ่อมรถด้วยฮะ
ไม่มีอ่ะ
มันมีใครรถจะพังไหม
ไม่มีอะ ไอ้เหี้ย สี่คันนี่ สโมกปิดก่อนไหมแบบเปิดมาก็สโมกปิดเลยอะ
ทำไมมัน ทำไมมันเล็งติดซ้ายวะ ไอเนี่ยมันขวางอยู่อ่ะ
ยังไม่ถึงนะสมมติก็
ไปก่อน ออกฝั่งไหนนะฝั่งนู้นใช่ไหม
ถึงแล้วจะถึงแล้วสามสองหนึ่ง มา ยิงใครยิงเนี่ย
รถเล็กออกไปก่อนนะแต่รถไอ้นั่นขวางไงรถเล็กหน้า
ระวังจานนะระวังชามเข้าหมา
กูเข้าไป
แม่งติด
โอ้ย เหยียบเลยบีคอนเนอะ
โอ้ยโหลดช้าจังกระสุน
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ขวามือขวามือเบสขวามือ
อืม บีโฟไม่ติดบีโฟไม่โดน
ตายตายตาย ก็ยิงติด มีแท้งอยู่หลังพี่เอ้ยมีแท้งอยู่หน้าพี่ เหยียบไม่โดน
ไอ้หมีมึงอะไรของมึงเนี่ย
ข้างๆมีตัววิ่งอยู่ข้างๆอ่ะ
เอ้ยกระสุนหมด
ว้า
เอ้ยโดนซีโฟ
มาแปะมันตัวไหนวะ
เต็มเลยเต็มเลย
ไอ้
ง่
โอ้ย
โอ้ยโดนล้ม
า
โคตรเร็ว
คิดโคตรเร็ว
เร็วที่
แม่งก็ยิงมันไม่โดน
พิซซ่ากินพิซซ่าพิซซ่า
ติดกล่อง อ้าวแต่ชนะแล้วนี่หว่า
จะตำรวจ
ใช่อย่างไว
เออยึดแรกกัน
ไอ้นั่นวิ่งไปไหนน่ะ
ไปเรียกเพิ่มไปเรียกเพิ่มไปเรียกเพิ่มกูไปเรียกเพิ่มกูไปเรียกเพิ่มกูเรียกได้กูเรียกได้เอาคันไหนคันไหนเอาปะ ไม่ต้องก็ได้มั้ง เรียกบาลานซ์ เรียกเรียก
มันมีรถอยู่อีกสามคันนะฝั่งเนี้ยฝั่งเราอะ
เอาบุษกนาเลย
แล้วมันก็แบบโอ้ยขับรถเฮีย
ลืมปรับไอ้นี่ว่ะ
แหละ
โดนรถถัง
มามีคอนไปให้
เออที่พี่แปะ อ่า
อุ้ยเชี่ยไหนวะ
ทุนระเบิดไว้ที่จุดเกิดมันจะระเบิดของเราไปด้วยปะวะ
ระเบิดด้วยฮะ
แต่มันก็ยิงได้อยู่ดีถ้าแปะไกล
เราโถมได้แบบ
โอ้โดนยิงโอ้ย
ยิงมึงยิงกู เชี่ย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 คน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 
ไอ้นี่อีกแล้ว เอ่อตัวข้างบนตัวเดิมเลยนะที่มันแฮกยิงพี่
มีเกาหลีมายิงกูอยู่
อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ โอ้อยู่ที่สามแล้วด้วย อ้าว อ้าว แล้วใครวางบีคอนตรงนี้วะเนี่ย โอ้โห
แบบนี้
วิ่งยาวเลย
ไม่ใช่เขานะ ก็เขาวางไว้ข้างหน้า ข้างหน้าไซดีเลย
ใครวางบีคอนไว้
เอ๊ะ
เอหนึ่งวะเนี่ย
มีแล้วข้างหน้ามีเมข้างหน้ามีเด้อ
เห็นขอบแดงก็เลยกดแม่งลืมดู
เรื่องอยู่ที่เดียวผิวกลับมาเรื่องอีกแล้ว
ไหนนะ
หลังเรียนอยู่อาทิตย์เดียวผิวกลับมาเป็นหลัง
อืม
โอ้โห เออไม่เป็นไรได้ไอ้นี่พอดี quest วิ่งห้าร้อยเมตร
ให้มันไม่ไปข้างหลังทางนั้นวะให้มันไม่ฆ่าซีซาร์กูวะ อ๋อเหี้ยนี่ซีซาร์ไอ้สัส ซีซาร์กูเหรอ
เหี้ยเพิ่งเห็น
ตัดไปทางนั้นได้ปะวะ
แล้วก็มีรีคอนแถวนี้เนี่ย
โอเคตัดไปทางเดินได้ ระวังระวังเกิด เอ หนึ่ง นะ
ใครวางไว้อะไม่ใช่เขาอะ
สีฟ้าบนบนบนตึกอะ
เพราะว่าของเขาเขาของเขาอยู่นี่เลยข้างหน้าข้างหน้านี่เลย
สไนอะ
เฮ้ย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 
เป็นสไนก็มีคนเดียวแหละ
ตรงนี้เต็มเลยหมีระวังนะ มีมันอยู่ข้างล่างกูใช่ไหม
อยู่ข้างบน
อ้าว เต็มเลย
ไปทำคอน
อ่ามีหมออยู่บนไอ้นี่นะ ตรงนี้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 
โอ้
มาเบส
ไม่รู้อะ ไม่มีตัวเนียนมาอยู่ตรงนี้อะ ปักหัวไม่ปักหัวไว้ ตายน้องไม่ซีซัน ซีซันชแนล ไม่
อุ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ ยิงเร็ว
ไอ้ทาดาไอ้กูโดนทาดายิงหลายรอบมาก
ปรืดทีเดียวเลยอ่ะ เกินไปเปล่า
ดีมาก โอ้ยหลัง มึงมาตอนไหนอ่ะ
โอ้
เฮ้ยโดนยิงหลัง อยู่ไหนอะ โอ้หาไม่เจอ What หาตัวไม่เจอ ไอตัวนี้เหมือนจะมี Field of View นะเนี่ย หัวแตกไปดิ
จบแล้วมั้งเงินไม่ใช่ลง
โอ้
สวย
กูบาลานลงต่อเลย
เหี้ยหลัง
อุ้ยหืมมีตัวเพิ่มอีกนี่หว่า
โอ้ยเหี้ยหน่อยไอ้สัตว์ เนี่ยไอ้ทาดาเหี้ยทาดาเหี้ยไอ้เหี้ยทาดาตัวเดิมไปเลยไอ้เหี้ย
จ้ายา
มันกำลังวิ่งจูบาลานกูอยู่ไอ้เหี้ย อืมกูบาลานลงเลยนะ
ติดซัด ติดซัดปกโก
เหยียบซ้ายหน่อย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 
เหยียบโย
เหยียบอยู่สวยสวยสวยพี่จ้ามาที่พี่จ้าไปไหนวะที่
บีคอนบีคอนเขียวมีบีคอนเขียว
วาสนากำลังวางสัญญาณใช่ไหม
โอเค
การแม่งอยู่จากข้างล่างครับแม่งขึ้นบันไดมาเต็มเลยเหี้ย
ไม่วิ่งกันมาเป็นขบวนการ เป็นดิคอร์ดเป็นโคตรดัง กูคนใด
แม่งเอากูโดนเหี้ยอะไรเนี่ยมันออกอันนี้บาลายใครโดนตัวกูเนี่ย
ไม่ใช่ของกูน่าจะหมดแล้วบ้างกูลงไปตั้งแต่ หลังนุกลงกูก็ลงเลย
ฝั่งโน้นเป็นกดมั้ง
กองพลเดินไปก็จริงชัดเจนฝ่าความอันตรายยามคุ้มค่ำคืนเลือดเหมือนน้ำที่ตกหยดที่พื้นไม่มีความไว้วันเพราะเราคือ Black Ranger Black Ranger